สวัสดีค่ะทุกคนมากินตามอิโมจิของกินที่ขึ้นต้นด้วยดอเด็กกัน โดนัท ดัชมิล ไดฟุกุ ดีน่างาดำ โดโซ ว้าว น่ากินจังเลย ดังโง
You can get some.
สวัสดีค่ะทุกคน มากินตามอิโมจิไอติมสีต่างๆกัน ไอติมสีเขียว ไอติมสีแดง ไอติมสีม่วง ไอติมสีน้ำตาล ไอติมสีใส ไอติมสีส้ม สวัสดีค่ะทุกคน มากินตามอิโมจิ ลูกชิ้นลูกเล็ก vs ลูกชิ้นลูกใหญ่กัน กินลูกชิ้นลูกเล็กก่อนเลย จิ้มน้ำจิ้มด้วย ต่อไปมากินลูกชิ้นลูกใหญ่กัน จิ้มน้ำจิ้ม สวัสดีค่ะทุกคน มากินตามอิโมจิมันหวานกัน มันหวานจริงๆ นี่เลยค่ะทุกคน มันหวานกัมมี่ เหมือนมันจริงๆมาก กลิ่นก็เหมือนด้วย อร่อยเลย มันหวานขนมปัง นี่เลย น่ากินมากเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน มากินตามอิโมจิขนม pr bigbag กัน รสสาหร่าย รสกุ้งสไปซี่ รสมะเขือเทศ รส sour cream และหัวหอม สวัสดีค่ะทุกคน มากินตามอิโมจิซูชิหน้าต่างๆกัน ซูชิหน้าปลาทูน่า ซูชิหน้าหอยเชลล์ ซูชิหน้าไข่กุ้ง ซูชิม้วน ซูชิหน้าแมงกะพรุน ซูชิหน้าปลาแซลมอน
You can get some.
ทุกคนมาม่ากับไส้กรอกอร่อยมาก ก็เคยได้กินนะแบบอร่อยมาก อันนี้รสอะไรไม่รู้นะทุกคนแต่มันอร่อยมาก อร่อย Amazing.